เช้าแล้วเนี่ยทำอาหารให้ลูกกินดีกว่า นี่ของฉัน ลูกตื่นมากินแล้ว ค่ะแม่ อร่อยมากเลยค่ะ ไปอาบน้ำเร็วไปอาบน้ำค่ะอุ้ย สบายเนาะ อื้อก่อนนะอื้อก่อน โอเค ดูโทรทัศน์กันอ่ะลูกนะ แม่นะ โอ๊ยอะไรเนี่ย เราไม่ดูก่อนนะอุ๊ย โอเคได้แล้ว อุ้ยสนุกมากเลยค่ะ จริงเหรอลูกงั้นก็ดูไปนะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย